สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยซีรีส์ The Terminal List Dark Wolf Part สุดท้ายแล้วครับ เมื่อนักฆ่าต้องถูกหักหลัง บทสรุปจะเป็นยังไง ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ อย่ารอช้าไปดูกันเลย หลังเบนถูกเอลิซาเพื่อนร่วมทีมหักหลัง และชิงแบริ่งไปครับแม้จะถูกเธอยิงหลายนัด แต่ชายหนุ่มรอดชีวิตมาได้เพราะเสื้อเกราะกั้นกระสุน เขารายงานเรื่องราวทั้งหมดให้หัวหน้าทราบ และได้รับแจ้งว่าทาวแฮกเกอร์สาวเองเนี่ยก็ทรยศทีมเช่นกันฮาร์เวอร์ฟอร์ดย้ำให้เบนนำแบริ่งกลับมาคืน โดยให้เบาะแสพิกัดล่าสุดของเอลิซาเบนตามไปจนถึงโรงแรมที่เธอพัก ดักซุ่มโจมตีโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัวซิลหนุ่มยึดอาวุธจ่อปืนเค้นถามเหตุผลที่เธอหักหลังเอลิซายืนกรานว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้โจมตีนอกอุโมงค์และชี้ว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยไม่ใช่เธอ แต่เป็นฮาร์เวอร์ฟอร์ดและสายข่าวของเขาที่ชื่อผู้เลี้ยงแกะต่างหาก เธอพยายามอธิบายว่าทำงานให้มอสซาดแม้จะมีเป้าหมายของตัวเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอหักหลังทีม ทันใดนั้นเองครับเสียงฝีเท้าจากภายนอกเนี่ยก็ดังใกล้เข้ามา ซึ่งเบนก็สัมผัสได้ เขาพาตัวเอลิซามาซ่อน ไม่กี่วิต่อมาประตูก็ถูกระเบิด พร้อมกับหน่วยรบนับสิบที่บุกเข้ามา เบนสังหารศัตรูรีบพาหญิงสาวหนีออกมาจากสถานการณ์คับขันเอลิซาได้ยินกลุ่มโจมตี พูดคุยกันด้วยภาษาฟาร์ซี ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นของอิหร่าน เธอรีบบอกเบนครับว่าพวกมันเนี่ยยังมีกำลังเสริมมาอีก และได้ล้อมพื้นที่เอาไว้แล้ว เบนไล่กำจัดนักสู้ชุดดำปริศนา และยอมให้หญิงสาวร่วมต่อสู้อย่างไม่เต็มใจนัก เมื่อทั้งสองหนีออกจากอาคารได้อย่างปลอดภัย เบนยังคงไม่ไว้วางใจครับบังคับให้เธอทิ้งอาวุธลงถังขยะ สายลับสาวจึงเปิดเผยภารกิจที่แท้จริงของเธอกับทาว มอสซาดได้มอบหมายให้พวกเธอเนี่ยสืบความเคลื่อนไหวของฮาร์เวอร์ฟอร์ดและผู้เลี้ยงแกะตั้งแต่แรกครับ เนื่องจากหน่วยข่าวกรอง มีข้อกำหนดให้ใช้งานข่าวในช่วงเวลาจำกัดเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกเปิดโปง แต่ว่าฮาร์เวอร์ฟอร์ดกลับร่วมงานกับผู้เลี้ยงแกะมายาวนานถึง 20 ปีทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยน่าสงสัย มอสซาดต้องการให้ค้นหาแผนลับของทั้งคู่ รวมถึงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของผู้เลี้ยงแกะ เพราะเชื่อว่าผู้เลี้ยงแกะคนนี้กำลังใช้ประโยชน์จากฮาร์เวอร์ฟอร์ดเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง หลังรับฟังคำชี้แจงที่หนักแน่น ในที่สุดเบนตัดสินใจร่วมทางกับเอลิซาอีกครั้ง เพื่อไขปริศนาเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ ด้านเรฟเขาขับรถของศัตรูหนีออกมาถึงออสเตรีย ระหว่างทางหนุ่มกล้ามจัดการศพสมาชิกของเครือข่ายคาลิดและพบว่าชายที่นั่งเบาะหลังยังมีลมหายใจอยู่ เรฟพาชายคนนั้นไปซ่อนตัวในกระท่อมมัดติดกับเก้าอี้และลงมือผ่าตัดเอากระสุนออกอย่างระมัดระวัง เมื่อศัตรูฟื้นขึ้นมา อดีตผู้หมวดซิลคาดคั้นถามว่าทำงานให้ใคร รู้แผนปล้นล่วงหน้าได้อย่างไร ชายบาดเจ็บปฏิเสธความเชื่อมโยงกับเครือข่ายคาลิดและแม้จะถูกกดดันแค่ไหนก็ไม่ยอมเปิดปากครับทำให้เรฟต้องใช้วิธีรุนแรงทรมานจนเหยื่อเจ็บปวดแสนสาหัสในที่สุดชายคนนั้นก็ยอมสารภาพ ซึ่งก็พีคไม่น้อย เขาทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองเยอรมัน แต่ไม่รู้เลยว่าจะมีใครบุกโจมตีที่อุโมงค์คำสารภาพนี้ทำให้เรฟตกตะลึงครับเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยคนเหล่านี้คือพันธมิตรไม่ใช่ศัตรูเรฟจึงรีบปลดโซ่ที่มัดร่างชายคนนั้นออก แต่ไม่ทันการอีกฝ่ายหมดสติไปแล้วเรฟพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่สำเร็จชายลึกลับสิ้นลมหายใจในที่สุดทิ้งไว้เพียงความสับสนและความรู้สึกผิดในใจของเรฟ เบนกับเอลิซาตัดสินใจหลบซ่อนตัวในอาคารร้างเพื่อหนีการไล่ล่าจากกลุ่มคนชุดดำที่พูดภาษาฟาร์ซีซึ่งเอลิซาสงสัยว่าเป็นคนของผู้เลี้ยงแกะที่พยายามปิดปากพวกเขาทั้งคู่เธอเล่าความเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมมอสซาดทาวสามารถแฮกระบบสื่อสารลับของฮาร์เวอร์ฟอร์ดใกล้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของผู้เลี้ยงแกะแล้วเบนยังคงระวังตัวครับและห้ามไม่ให้เข้าใกล้ขณะทำแผลหลังจากนั้นเขาตรวจสอบแบริ่งในกระเป๋าพบว่ามันแตกต่างจากของศาสตราจารย์โมนาและน่าจะเป็นของปลอมเมื่อเห็นสายตาหวาดระแวงของเบนเอลิซาก็หมดความอดทนโต้กลับอย่างเด็ดขาดฉันได้รับคำสั่งให้สังหารทุกคนที่ขัดขวางภารกิจแต่คุณก็ยังรอดอยู่ตรงนี้ถ้าฉันต้องการฆ่าคุณจริงจะยิงเสื้อเกราะคุณทำไมฉันขอถามกลับถ้าคุณได้รับคำสั่งนั้นฉันยังจะรอดอยู่ไหมเราทั้งคู่ต่างมีภารกิจของตัวเองเพียงแค่รับใช้นายคนละคนเมื่อเบนได้ฟังแบบนั้นเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นครับแม้จะไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็ตามสำหรับเบนเขายึดถือในความซื่อสัตย์ไม่หักหลังเพื่อนฝูง ทาวเข้าถึงตำแหน่งของคนกลางผู้ดูแลระบบความปลอดภัยของเพอร์ทอได้แล้วเธอมุ่งหน้าไปยังที่พักของเป้าหมายรอจนอีกฝ่ายออกจากห้องจากนั้นจึงสะเดาะกุญแจเข้าไปทาวเริ่มถ่ายโอนข้อมูลจากคอมพิวเตอร์พร้อมกับสำรวจรอบห้องแต่เมื่อเห็นกล้องแอบถ่ายจึงรีบเก็บหลักฐานแต่ไม่ทันเวลาครับเจ้าของห้องเนี่ยกลับมาพบเธอก่อนชายร่างใหญ่พุ่งเข้าเล่นงานทันทีแต่หญิงสาวก็สู้จนตัวตายตอบโต้กลับอย่างรุนแรงการบวกยาวนานดุเดือดจนทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บท่ามกลางความชุลมุนทาวคว้าเจอที่จุดไฟจึงใช้มันราดหน้าอีกฝ่ายในที่สุดก็จัดการเผาสังหารได้สำเร็จ สลับมาที่อีกฝั่งเบนได้รับข้อความจากฮาร์เวอร์ฟอร์ดแจ้งพิกัดจุดรวมพลใหม่พร้อมคำเตือนที่ห้ามติดต่อกับมอสซาดเบนเล่าให้เอลิซาฟังขำๆทำไมเพิ่งมาเตือนตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะทั้งสองเช่ารถเตรียมออกเดินทางด้วยกันโดยเบนเนี่ยไม่ได้แจ้งหัวหน้าว่าตนอยู่กับเอลิซาระหว่างรอสัญญาณไฟแดงมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมาจอดเทียบข้างรถและวางกระเป๋าบนหลังคาฝั่งคนขับเบนรู้ทันทีว่าคืออะไรเขาสั่งหญิงสาวให้รีบออกจากรถแต่ในเสี้ยววิครับระเบิดก็ทำงานเบนกระโจนออกจากรถทันเห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นวกกลับมาซิลหนุ่มจึงชักปืนโซ่เกิดการดวลยิงระห่ำเบนจัดการคนร้ายได้สำเร็จแต่พอเหลือบมองเอลิซาปรากฏว่าเธอไม่รอดครับชายหนุ่มเก็บสร้อยข้อมือของหญิงสาวไว้ก่อนรีบคว้ากระเป๋าแบริ่งแล้วรีบหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันท้าวสืบพบพิกัดของสายข่าวแล้วจึงเร่งเดินทางไปตามหาเป้าหมายระหว่างนั้นเธอเห็นรายงานเหตุระเบิดและการยิงปะทะกลางเมืองซูริกเบนอดีตหน่วยซิลอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยส่วนเอลิซารุ่นพี่ที่เธอเคารพเนี่ยจบชีวิตกลางถนนท้าวทั้งเสียใจและหวาดกลัวแต่ยังมุ่งมั่นจะทำภารกิจให้สำเร็จ การประชุมนานาชาติที่เจนีวาดำเนินมาถึงวาระสุดท้ายอิหร่านตกลงให้มีการตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าพลังงานจะถูกนำไปใช้ทางการแพทย์และอุตสาหกรรมพร้อมทั้งเรียกร้องให้ผ่อนปลนมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันผลการเจรจาประสบความสำเร็จด้วยดีครับยูเซฟรัฐมนตรีอิหร่านยกย่องให้เป็นผลงานอันชาญฉลาดของไซรัสแต่ได้ถามถึงวาฮิดน้องชายของอีกฝ่ายไซรัสชี้แจงว่าน้องชายไม่ได้มาร่วมงานเพราะกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญอยู่และยืนยันว่ารัฐมนตรีจะได้รับแบริ่งครบทั้งหมดก่อนเดินทางกลับยูเซฟเตือนให้จับตาดูวาฮิดอย่างใกล้ชิดเพราะเขาคล้อยตามแนวคิดแบบตะวันตกมากเกินไปจนเสี่ยงต่อการตัดสินใจผิดพลาดหรืออาจขัดขวางภารกิจสำคัญหากเกิดปัญหาไซรัสต้องรับผิดชอบจัดการให้ทุกอย่างกลับสู่แผนเดิมอีกฝ่ายตอบรับด้วยความมั่นใจ พร้อมลงมือแก้ไขสถานการณ์หากจำเป็นเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ ฉากตัดมาเรฟไม่ได้ข่าวสารจากเบนแต่ได้รับข้อความจากฮาร์เวอร์ฟอร์ดแจ้งตำแหน่งจุดรวมพลใหม่เขานำศพสายลับเยอรมันไปไว้ที่โบสถ์ก่อนออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับภารกิจที่ผิดพลาดเมื่อถึงที่หมายเขาซุ่มสังเกตการด้านนอกจนกระทั่งเห็นเบนปรากฏตัวพร้อมกระเป๋าบรรจุแบริ่งเบนได้พบโมและแลนดี้อีกครั้งพวกเขาทราบข่าวร้ายของเอลิซาแล้วเมื่อได้พบฮาร์เวอร์ฟอร์ดเบนเริ่มซักถามถึงเรื่องที่คาใจเอลิซารู้ว่าคุณโดนหลอกและตอนนี้เธอก็ตายแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมฮาร์เวอร์ฟอร์ดยอมรับเสียงเศร้าเธอพูดถูกผมโดนหลอกเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีสายของผมให้ข้อมูลเท็จและแบริ่งในกระเป๋านั้นก็ปลอมทั้งหมดทันใดนั้นเรฟก็ปรากฏตัวเผยข้อมูลที่ทำให้ทุกคนตะลึงครับกลุ่มคนที่ทีมดักปล้นในอุโมงค์ไม่ใช่สมาชิกเครือข่ายคาลิดแต่เป็นหน่วยข่าวกรองเยอรมันพวกเขากำลังทำภารกิจต่อต้านอิหร่านส่วนทีมเราโดนหลอกให้ขัดขวางปฏิบัติการของพวกเขาฮาร์เวอร์ฟอร์ดรับฟังอย่างสงบเพราะรู้ล่วงหน้าความจริงทั้งหมดแล้วเขาประกาศกับลูกทีมผมได้ตัวไอ้เลวที่มันหลอกใช้ผมและสั่งเก็บเอลิซาแล้วฮาร์เวอร์ฟอร์ดนำทีมไปยังห้องลับสถานที่กักขังจอมบงการที่ถูกทำร้ายจนหมดสติและมันก็คือวาฮิดน้องชายของไซรัสราฮิมีนักเจรจาฝ่ายอิหร่านนั่นเองครับฮาร์เวอร์ฟอร์ดเผยความลับวาฮิดเนี่ยคือสายข่าวที่ร่วมงานกับเขามาหลายสิบปีเดิมทีพวกเขาวางแผนยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่วาฮิดกลับทรยศส่งมอบข้อมูลเท็จและใช้ทีมของฮาร์เวอร์ฟอร์ดหยุดยั้งการแทรกแซงจากเยอรมันฮาร์เวอร์ฟอร์ดยอมรับผิดที่เผยแผนการปล้นแก่คนนอกจนถูกตลบหลังวาฮิดส่งกองกำลังคูสเก็บกวาดทีมเพื่อปกปิดความลับของตัวเองเบนและเรฟมองหน้ากันหลังผ่านประสบการณ์ถูกหลอกซ้ำพวกเขาเรียนรู้ว่าไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆอีกฮาร์เวอร์ฟอร์ดบอกสมาชิกในทีมแม้สถานการณ์จะซับซ้อนแต่เขามีแผนสำรองแล้วชายแก่ปลุกวาฮิดให้รู้สึกตัวและยื่นข้อเสนอหากยอมให้ความร่วมมือและเดินหน้าแผนเดิมเขาจะไว้ชีวิตเมื่อวาฮิดตอบตกลงฮาร์เวอร์ฟอร์ดก็สั่งให้โทรหาพี่ชายซึ่งคือไซรัสแจ้งวันเวลานัดส่งมอบแบริ่งวาฮิดเอ่ยพรุ่งนี้ 11 โมงเช้าตัวแทนจากเครือข่ายคาลิดจะไปที่ลานจอดเครื่องบินเตรียมเงินให้พร้อมไซรัสกำลังอยู่กับรัฐมนตรียูเซฟเขารายงานความคืบหน้าเพื่อคลายความกังวลแต่หลังจากวางสายฮาร์เวอร์ฟอร์ดก็ยกปืนขึ้นครับและเหนี่ยวไกใส่วาฮิดอย่างไร้ปราณีก่อนจะกล่าวต่อหน้าลูกทีมนัดนี้เพื่ออิลิซาเรฟรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ครับจากนั้นฮาร์เวอร์ฟอร์ดมอบหมายหน้าที่ให้สมาชิกปลอมตัวเป็นกลุ่มเครือข่ายคาลิดนำแบริ่งปลอมไปส่งให้รัฐมนตรียูเซฟทุกคนรับรู้ถึงความเสี่ยงแต่ก็พร้อมลงมือเพื่อยุติทุกสิ่งในแบบที่ควรจะเป็น คืนนั้นหลังคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนเรฟตัดสินใจถอนตัวจากภารกิจและชวนเบนให้เดินทางไปพร้อมกับเขาครับเหตุผลของเรฟชัดเจนภารกิจหลายครั้งที่ผ่านมาล้วนเป็นเรื่องลับลวงพลางและโกหกฉันไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อฆ่าหรือทำร้ายพวกเดียวกันเองเบนเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนแต่กลับมองต่างออกไปครับเขาเอ่ยการต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายคือหนทางเดียวที่จะพบคำตอบและพิสูจน์ความจริงพรุ่งนี้ทุกอย่างก็จะสิ้นสุดแล้วเรฟพยายามเตือนสติครอบครัวฉันทำงานกับหน่วยข่าวกรองมานานพวกนั้นพร้อมใช้ทุกวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมายมันแตกต่างจากระบบของทหารเรามีหลักการและศีลธรรมในการปฏิบัติหน้าที่คนพวกนั้นไม่ได้ให้อำนาจเราจริงๆแต่ใช้เราเป็นหมากในเกมที่พวกเขาวางไว้คำพูดของเรฟกลับทำให้เบนผิดหวังครับเขาพูดประชดรู้ไหมเราสองคนมันต่างกันตรงไหน ฉันยอมกลับบ้านแบบอยู่ในโลงดีกว่าเหมือนนายที่ยอมออกจากเกมทั้งที่ยังเล่นไม่จบเรฟโต้กลับอย่างไม่ลังเลงั้นก็สมใจอยากแน่จากนั้นสองซิลเพื่อนซีเนี่ยก็ได้จากกันตรงนี้ ในอีกด้านของเรื่องราวทาวมาถึงเจนีวาพร้อมเริ่มต้นภารกิจใหม่เธอติดต่อหน่วยงานมอสซาดรายงานการเข้าถึงระบบสื่อสารลับที่ฮาร์เวอร์ฟอร์ดใช้ร่วมกับสายข่าวปลายสายสั่งยกเลิกภารกิจโดยแจ้งว่าฮาร์เวอร์ฟอร์ดกำจัดผู้เลี้ยงแกะเรียบร้อยแล้วให้ทาวรออยู่ที่เจนีวาเขาจะส่งทีมไปรับตัวหญิงสาวยังคงมีคำถามครับแหล่งข่าวคือใครอ่ะน่าเชื่อถือแค่ไหนและขอพิกัดรวมพลของพวกเบนแต่มอสซาดปฏิเสธให้ข้อมูลยืนกรานให้ถอนตัวทาวทำได้เพียงแค่รับปากก่อนจะวางสายอย่างไรก็ตามครับการสูญเสียเอลิซาทำให้เธอไม่อาจปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแฮกเกอร์สาวเดินหน้าสืบค้นต่อไปไม่สนคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา เช้าวันถัดมาพวกโมรู้เรื่องแล้วที่เรฟออกจากทีมเบนพยักหน้ารับและเอ่ยให้เคลียร์บอกว่าทุกคนมีทางเลือกจะถอนตัวตอนนี้ก็ได้แต่ทั้งโมและแรนดี้เนี่ยทั้งสองพร้อมลุยกับอดีตหัวหน้ากองร้อยชาลีเบนยิ้มรับพร้อมสรุปแผนการทั้งหมดเราจะไปลานบินด้วยกันภารกิจคือส่งมอบแบริ่งปลอมรับเงินและรีบหนีให้เร็วที่สุดก่อนออกจากฐานฮาร์เวอร์ฟอร์ดกล่าวให้กำลังใจแม้ไม่มีใครรับรู้สิ่งที่พวกเราทำแต่จงมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเราช่วยให้โลกปลอดภัยขึ้นชายแก่ส่งมอบกระเป๋าบรรจุแบริ่งให้กับเบนและตั้งฉายาให้เขาว่าแนวหน้าผู้กล้าขณะเดียวกันทาวใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการค้นหาเบาะแสจนในที่สุดก็พบข้อมูลลับสุดยอดเธอรีบติดต่อกลับหาหน่วยงานมอสซาดเพื่อสอบถามวันและเวลาการเสียชีวิตของผู้เลี้ยงแกะแม้ปลายสายจะย้ำคำสั่งให้ยุติภารกิจแต่ทาวยังคงรบเร้าจนอีกฝ่ายยอมเผยข้อมูลครับจากคำรายงานของฮาร์เวอร์ฟอร์ดผู้เลี้ยงแกะเสียชีวิตตอน 3 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาทาวชะงักทันทีเพราะจากหลักฐานที่ตรวจสอบเนี่ยฮาร์เวอร์ฟอร์ดยังคงติดต่อกับผู้เลี้ยงแกะผ่านเพอร์ทอลในช่วงเวลา 4 ทุ่มกว่าแฮกเกอร์สาวเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่แจ้งความผิดปกติกับใครและวางแผนสืบหาความจริงด้วยตัวเองเนื่องจากเธอมี IP address และตำแหน่งที่ตั้งของเป้าหมายหรือผู้เลี้ยงแกะแล้วนี่มันอะไรกันผู้เลี้ยงแกะยังไม่ตายงั้นหรือ อีกด้านหนึ่งครับสามนักรบหนุ่มเดินทางถึงลานจอดเครื่องบินแล้วพวกเขาสังเกตเห็นกลุ่มผู้คุ้มกันติดอาวุธประมาณ10คนนำโดยยูเซฟรัฐมนตรีอิหร่านโมเป็นตัวแทนเจรจาและส่งมอบแบริ่งเพราะพูดภาษาของอีกฝ่ายได้รัฐมนตรีขอทดสอบสมรรถภาพของสินค้าถ้าเป็นของแท้ถึงจะจ่ายเงินโดยใช้เครื่องตรวจสอบที่กำหนดมาตรฐานการหมุนไว้ที่ 1,500 รอบต่อวินาทีทีมเบนกังวลอย่างมากครับเพราะนำของปลอมมาจึงแอบส่งสัญญาณกันเตรียมพร้อมลงมือเหตุฉุกเฉินอย่างไรก็ตามตัวเลขการทดสอบกลับแสดงค่าสูงถึง 1,507 รอบต่อวินาทีรัฐมนตรีพึงพอใจกล่าวชื่นชมทีมงานพร้อมย้ำว่าวันนี้คือวันประวัติศาสตร์ของอิหร่านเส้นทางสู่การเป็นมหาอำนาจได้เริ่มขึ้นแล้วหลังได้รับเงินโอนตามข้อตกลงทั้ง3หนุ่มยังคงงุนงงนี่มันอะไรกันวะแต่พยายามเก็บสีหน้าไม่ให้มีพิรุธขณะเดียวกันท้าวเดินทางมาถึงคฤหาสน์หรูตามพิกัดที่ได้มาทำการแฮกกล้องวงจรปิดในบ้านและพบว่าผู้เลี้ยงแกะที่ตามหาเนี่ยคือไซรัสราฮิเม่พี่ชายของวาฮิดครับเขานั่งอยู่กับฮาร์เวอร์ฟอร์ดทั้งสองกำลังรอฟังผลการส่งมอบแบริ่งจากรัฐมนตรี ไซรัสยอมรับว่ารู้สึกผิดที่ปล่อยให้น้องชายกลายเป็นแพะรับบาปแต่ก็อ้างว่าวาฮิดเองได้หักหลังเขาเช่นกันด้วยการส่งข้อมูลการซื้อขายแบริ่งให้กับหน่วยข่าวกรองเยอรมันเพื่อยับยั้งการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศตัวเองซึ่งขัดแย้งกับแผนการของตนและฮาร์เวอร์ฟอร์ดทั้งคู่ต้องการให้การซื้อขายเกิดขึ้นจริงเพื่อให้ไซรัสได้รับการสนับสนุนและขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศครับเขาเชื่อว่าหากมีอำนาจในมือจะสามารถควบคุมและใช้อาวุธนิวเคลียร์และนำพาอิหร่านเนี่ยเป็นพันธมิตรกับชาติตะวันตกได้ฮาร์เวอร์ฟอร์ดพยายามปลอบใจคู่หูวาฮิดเองก็ทำเพื่อเป้าหมายเดียวกันการจากไปของเขาจึงถือเป็นการเสียสละเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของส่วนรวมสรุปก็คือคนที่หักหลังทีมเนี่ยคือฮาร์เวอร์ฟอร์ดผู้เป็นหัวหน้านั่นเองครับกลับมาที่การซื้อขายรัฐมนตรีและคณะผู้คุ้มกันขึ้นเครื่องเตรียมเดินทางกลับประเทศก่อนเครื่องออกเขาโทรแจ้งข่าวดีไซรัสและนัดหมายอีกฝ่ายให้จัดงานฉลองจากนั้นจึงให้เจ้าหน้าที่สวมกุญแจมือคล้องกับกระเป๋าที่บรรจุแบริ่งทีมสายลับทั้ง3กลับไปหารือกันในรถพวกเขาหงุดหงิดและสงสัยเพราะสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนยอมเสี่ยงทำภารกิจเพื่อยับยั้งสงครามแต่กลายเป็นว่าเพิ่งส่งมอบเทคโนโลยีช่วยผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้อิหร่านซะงั้นแลนดี้เสนอให้แจ้งหน่วยข่าวกรองหรือประธานาธิบดีย้ำว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเบนยังนิ่งเงียบสบตากับโมอย่างอึดอัดจนกระทั่งได้รับข้อความจากเบอร์ปริศนามันเขียนว่าผู้เลี้ยงแกะยังไม่ตายมันคือไซรัสราฮิเมอย่าไว้ใจฮาร์เวอร์ฟอร์ดนอกจากนี้ยังได้รับรูปที่แฮกจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพไซรัสกับฮาร์เวอร์ฟอร์ดเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันครับเบนเห็นก็เดือดดาลเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเขาพูดกับโมรู้แล้วสินะใครทรยศเราและเมื่อเครื่องบินยูเซฟเริ่มออกตัวพวกเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่ปล่อยให้ภารกิจจบลงเช่นนี้เบนกล่าวหนักแน่นถึงเป็นเบี้ยก็ล้มขุนได้ทีมรีบคว้าอาวุธเปิดฉากโจมตีอย่างบ้าคลั่งกลุ่มบอดี้การ์ดที่ยกกันมาเป็นสิบไร้ซึ่งโอกาสโต้กลับรัฐมนตรีถูกยิงจนพลุนแต่ยังโทรออกสายล่าสุดได้ทำให้ไซรัสและฮาร์เวอร์ฟอร์ดได้รับรู้ถึงหายนะที่เกิดขึ้นแผนการที่พวกเขาร่วมกันวางไว้อย่างแยบยลถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดีด้วยน้ำมือของทีมสายลับที่ฮาร์เวอร์ฟอร์ดเนี่ยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าหลังกระหน่ำยิงจนสาแก่ใจแล้วสามหนุ่มบุกเข้าประชิดตัวและพบว่ารัฐมนตรียังมีชีวิตอยู่เบนจัดการยิงปิดฉากและตัดมือทิ้งเพื่อนำกระเป๋ากลับระหว่างเดินออกมาทั้งสามไม่รู้เลยว่าเรฟเนี่ยซุ่มดูสถานการณ์จากระยะไกลเฝ้ามองจนแน่ใจว่าทุกคนกลับขึ้นรถและปลอดภัยแล้วก่อนจะกล่าวสั้นๆในความเงียบโชคดีนะเพื่อนทำให้เราได้เห็นว่าเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นห่วงพวกเบนเสมอครับ ทีมกลับไปยังจุดรวมพลพบรถของฮาร์เวอร์ฟอร์ดยังจอดอยู่แถวนั้นแม้รู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้มีความเสี่ยงแต่พวกเขาก็พร้อมใจบุกตะลุยทว่ากลับไม่มีใครอยู่ในฐานเลยสิ่งเดียวที่ฮาร์เวอร์ฟอร์ดทิ้งไว้คือข้อความท้าทายแสดงบนหน้าจอคอมเป็นอีเมลที่ส่งถึงผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองสหรัฐรายงานความผิดร้ายแรงของทีมปฏิบัติการนอกระบบทั้ง4คนซึ่งได้แก่เบนโมแลนดี้และก็เรฟฮาร์เวอร์ฟอร์ดกล่าวหาว่าพวกเขาเป็นบุคคลอันตรายพยายามส่งมอบเทคโนโลยีนิวเคลียร์ผิดกฎหมายให้กับอิหร่านและเป็นต้นเหตุให้กองกำลังเยอรมันต้องเสียชีวิตขอให้หน่วยงานเร่งดำเนินการจับกลุ่มเนื่องจากตอนนี้พวกเขาครอบครองเทคโนโลยีที่ช่วยให้อิหร่านสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้สรุปก็คือมันใส่ความพวกเบนแบบหน้าด้านๆ ด้านๆครับขณะที่ทุกคนกำลังช็อกทาวแฮกเกอร์สาวก็ตามมาสมทบแต่หลักฐานที่มียังไม่เพียงพอมัดตัวฮาร์เวอร์ฟอร์ดพวกเขาทั้งโกรธแค้นและสิ้นหวังเพราะว่าตอนนี้ทั้ง4คนถูกป้ายสีจนเป็นทั้งหุ่นเชิดและแพะรับบาปเบนใช้ความคิดอยู่สักพักก่อนจะบอกทุกคนว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไม่จบหรอกเพื่อน หลังจากวันนั้นทีมตัดสินใจแยกย้ายกันไปคนละทางเบนหลบซ่อนตัวในกระท่อมกลางป่าที่เยอรมันใช้พื้นที่เงียบสงบนี้เตรียมการทั้งอาวุธและแผนแก้แค้นครับ2 เดือนต่อมาที่สำนักงานใหญ่หน่วยข่าวกรองสหรัฐเรฟและฮาร์เวอร์ฟอร์ดให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สืบสวนฮาร์เวอร์ฟอร์ดชี้แจงเหตุการณ์ต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนพร้อมปัดข้อกล่าวหาด้วยตรรกะและเหตุผลหลักฐานภาพถ่ายตอนที่ตนเข้าพบไซรัสนั้นฮาร์เวอร์ฟอร์ดยืนยันว่าเป็นเพียงการพูดคุยธรรมดาเพราะไซรัสเป็นพี่ชายของวาฮิดสายข่าวที่ทำงานให้เขาไม่เห็นจะแปลกอะไรชายแก่ย้อนถามเรฟบ้างแล้วตอนนี้แบริ่งของจริงอยู่ที่ใครกันแต่ที่แน่ๆมันไม่ได้อยู่กับฉันเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยเพิ่มหากเบนไม่มีความผิดจริงทำไมเขาจึงหลบหนีด้วยและเหตุใดจึงไม่ยอมส่งมอบแบริ่งให้ทางการเขาแนะให้เรฟตามหาเบนพาเข้ามอบตัวเพื่อพิสูจน์ความจริงเรฟโมโหสวนกลับทันทีคนที่รู้เรื่องห่าเหวนี้ทั้งหมดเนี่ยคือไอ้ที่นั่งตรงหน้าคุณนั่นแหละฮาร์เวอร์ฟอร์ดหัวเราะชอบใจเชื่อมั่นว่าตนวางแผนและกระทำการอย่างรอบคอบจนยากที่จะหาหลักฐานเอาผิดในวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของการทำงานกับหน่วยข่าวกรองครับฮาร์เวอร์ฟอร์ดจัดเก็บของส่วนตัวอย่างเรียบง่ายและเดินออกไปอย่างภาคภูมิ เวลาเดียวกันเจมส์รีสเพื่อนสนิทของเบนจากหน่วยซิลรวมถึงพี่น้องทหารกองร้อยอัลฟาเพิ่งเสร็จภารกิจที่เมืองโมซุลและกำลังเดินทางกลับประเทศระหว่างทางพวกเขาแวะพักผ่อนและฉลองกันที่บาร์ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันขณะนั้นรีสทราบข่าวการหายตัวไปของเบนแล้วครับด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเขาหยิบจดหมายที่เบนเคยฝากไว้ออกมาอ่านอีกครั้งในกระดาษนั้นเบนได้ระบายความผิดหวังและคับแค้นใจต่อระบบที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรมหากทหารชั้นผู้น้อยทำปืนตกพวกเขาจะถูกลงโทษรุนแรงแต่สำหรับผู้มีอำนาจต่อให้พวกเขาทำให้ประเทศแพ้สงครามคนเหล่านั้นก็ยังได้รับการเลื่อนตำแหน่งเสมอระบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ตัดกลับมาที่เบนเขาคิดว่าคงถึงเวลาเผชิญหน้าและจบเกมได้แล้วจึงติดต่อพูดคุยกับทาวผ่านระบบแชทในเกมหมากรุกออนไลน์ทั้งสองวางแผนลับร่วมกันเบนจะปลด VPN เพื่อให้ฮาร์เวอร์ฟอร์ดค้นพบตำแหน่งที่อยู่แต่เท่าเจ้าเล่ห์ที่เตรียมพร้อมรอก่อนแล้วจะใช้โอกาสนี้ประสานงานกับไซรัสส่งกำลังเข้าชิงแบริ่งพร้อมจัดการปิดปากเบนในระหว่างที่เบนถูกโจมตีทาวมีหน้าที่เจาะระบบการสื่อสารระหว่างฮาร์เวอร์ฟอร์ดกับไซรัสเพื่อเก็บเป็นหลักฐานเปิดโปงการสมรู้ร่วมคิดในการลอบสังหารครับทาวขอเวลาอย่างน้อย 15 นาทีเพื่อดำเนินการเบนตอบรับและกำชับว่าไม่ให้บอกโมหรือแลนดี้ถึงเรื่องนี้แต่หากแผนล้มเหลวค่อยติดต่อพวกเขาสาวไอทีตอบด้วยความมั่นใจไม่มีอะไรผิดพลาดแน่หลังจากนั้นเบนโทรหาริชโดยใช้วิธีปกปิดตัวตนอีกฝ่ายดีใจมากและเล่าว่าตัวเองตอนนี้กำลังหาหนทางช่วยเหลือเบนให้พ้นจากข้อกล่าวหาแต่เบนตอบกลับสั้นๆไม่เป็นไร ฉันมีแผนดูแลตัวเองแล้วรีชเอ่ยด้วยความหวังดีไม่ว่านายจะทำอะไรอยู่อย่าแบกรับมันไว้คนเดียวฉันยินดีช่วยหนุ่มเข้มซาบซึ้งน้ำใจเพื่อนรักแต่ก็กล่าวทิ้งท้ายฉันโทรมาเพื่อขอบคุณนายน่ะที่เชื่อมั่นในตัวฉันเสมอแม้ตอนที่คนอื่นไม่เชื่อและฉันจะไม่มีวันลืมหลังจากพูดจบเบนก็ตัดสายทิ้งทันทีหลังจากนั้นซิลหนุ่มส่งสัญญาณบอกทาวฉันพร้อมแล้วเขาเปิดการเชื่อมต่อทำให้เครือข่ายของฮาร์วฟอร์ดที่กำลังตามล่าระบุ IP address และที่อยู่ปัจจุบันได้ครับแต่เท่ารีบส่งข้อความถึงไซรัสผ่านเพอร์ทอเพื่อขอกำลังสนับสนุนบุกโจมตีเบนต้องถ่วงเวลาให้ได้15นาทีเพื่อให้ทาวทำภารกิจจนเสร็จสมบูรณ์ไม่นานนักขบวนรถของศัตรูเนี่ยก็ใกล้ถึงที่พักเบนเตรียมพร้อมรับมืออย่างสุขุมและรอบคอบก่อนหน้านี้เขาได้ติดตั้งระเบิดที่ถนนทางเข้าทำให้รถนำขบวนเนี่ยถูกทำลายจากนั้นจึงเปิดฉากยิงถล่มล่อศัตรูเข้าบ้านที่วางระเบิดดักไว้อีกชุดซิลหนุ่มมุดลงช่องทางใต้ดินที่เตรียมไว้โผล่ขึ้นมาบนสนามหญ้าอีกฟากพร้อมกันนั้นกาดในบ้านก็ถูกบอมยกหลังเบนวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกแต่การปะทะยังไม่จบเขาถูกยิงที่ไหล่และท้องชายหนุ่มเริ่มอ่อนแรงสายตาพร่ามัวขณะที่ศัตรูเนี่ยกำลังเล็งปืนเตรียมปลิดชีพเขาซึ่งเบนเนี่ยก็เหมือนจะยินยอมแล้วครับเพราะแทบจะหมดสติอยู่แล้วกระทั่งเสี้ยววิกาดนายนั้นเนี่ยก็ถูกใครบางคนสังหารด้วยขวานสุดโหดและคนที่มาเนี่ยก็คือเจมส์ริชเข้ามาพร้อมกับซิลทีมอัลฟาทั้งสี่ช่วยกันกำจัดศัตรูจนสามารถทำให้สถานการณ์คลี่คลายในที่สุด เมื่อเบนฟื้นขึ้นมาเขากล่าวขอบคุณสหายร่วมรบและเปิดเผยที่อยู่ของแบริ่งฝากฝังให้ส่งไปยังหน่วยข่าวกรองพร้อมกับหลักฐานจากทาวกำชับให้ช่วยล้างมลทินให้แก่ทุกคนที่ถูกกล่าวหารีดชี้ให้เห็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องนักรบที่พร้อมสละชีพเพื่อปกป้องเบนโดยไม่สนใจเลยว่าเบนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมหรือกองทัพหรือไม่อีกฝ่ายพยักหน้ารับพร้อมกล่าวด้วยความตื้นตันพลาดอนภาพจงเจริญ หลังเหตุการณ์นั้นเบนยังคงซ่อนตัวอยู่ที่เยอรมันส่วนแบริ่งถูกนำส่งสู่สำนักงานหน่วยข่าวกรองฮาวฟอร์ดติดต่อไซรัสขอให้ช่วยตามหาเบนแต่อีกฝ่ายปฏิเสธเพราะไม่ต้องการพัวพันอีกต่อไปและตอนนี้เขาใกล้จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วฮาวฟอร์ดเริ่มกังวลครับหากยังไม่พบตัวเบนเนี่ยชีวิตของเขาย่อมไม่ปลอดภัยในอีกฟากหนึ่งเบนได้รวมตัวกับทีมอีกครั้งท้าวเปิดเผยว่าโมเป็นคนที่ติดต่อเจมส์ริชและกองร้อยอัลฟาให้มาช่วยเบนเองพวกเขาเริ่มพูดคุยกันถึงฮาวฟอร์ดสงสัยว่ากำลังวางแผนอะไรอยู่และอยากรู้ถึงแรงจูงใจแรนดี้เอ่ยว่าคงนับเงินที่ได้จากอิหร่านเพลินแต่ทาวและเบนเห็นตรงกันครับฮาวฟอร์ดไม่ได้ทำเพื่อเงินและทาวตรวจสอบบัญชีธนาคารของชายแก่แล้วแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติสาวไอทีส่งหลักฐานที่รวบรวมได้จากการเจาะระบบเพอร์ทอให้กับทีมพวกเขาตกลงกันจะไล่เช็คบิลคนผิดที่ยังลอยนวลแลนดี้รับจัดการนาเทมตัวกลางจัดหาอาวุธให้อิหร่านเขาเชือดมันขณะที่นอนนวดอยู่ส่วนโมมุ่งมั่นแก้แค้นให้เอลิซาเขาขับมอเตอร์ไซค์จอดเทียบรถของไซรัสก่อนวางกระเป๋าระเบิดไว้บนหลังคาชายอาหรับโดนบึ้มซึ่งเป็นวิธีเดียวกันที่พวกมันเนี่ยลงมือกับเธอครับหลังทราบข่าวการเสียชีวิตของไซรัสฮาวฟอร์ดตระหนักได้ทันทีว่าตนเองอาจเป็นเป้าหมายต่อไป ตาเฒ่ารีบรุดกลับบ้าน และก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ เบนนั่งเท่รออยู่ ฮาเวอร์ฟอร์ดยังคงใจเย็น เอ่ยใจดีสู้เสือ นึกว่าจะมาเร็วกว่านี้ซะอีก เบนถามจริงจังครับทำแบบนี้ทำไม ชายแก่ยอมเล่าเหตุผล บอกว่าตนเนี่ยอุทิศตัวทำงานต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน หลายปีที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้แล้วว่าสหรัฐเป็นเพียงเสือกระดาษขาดความเด็ดขาดในการจัดการศัตรู ต่างจากอิสราเอลที่มีจุดยืนชัดเจน ด้วยเหตุนี้เขาจึงวางแผนสร้างสถานการณ์เพื่อเร่งให้อิสราเอลเข้ามามีบทบาทยับยั้งอำนาจของอิหร่าน เบนขมวดคิ้วแกลากทั้งโลกเข้าสู่สงครามเพียงเพื่อแก้แค้นอิหร่านด้วยวิธีการโง่ๆรู้ไหมว่ามีคนบริสุทธิ์กี่คนที่ต้องจบชีวิตเพราะเรื่องนี้ฮาเวอร์ฟอร์ดโต้กลับด้วยคำเยาะเย้ยอ้างว่าเบนเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาครับตอนอยู่ที่อิรักเบนเคยโกรธแค้นอัลจาบูรีและลากคนอื่นเข้าร่วมปฏิบัติการด้วยเหตุผลส่วนตัวฮาเวอร์ฟอร์ดเปิดเผยอีกว่าเขาพยายามกำจัดเบนหลายครั้งแท้จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่ซูริกที่เบนโดนวางระเบิดมันตั้งใจฆ่าเบนครับแต่ว่าวันนั้นดันเป็นอิลิซาที่ขับรถทำให้เธอซวยต้องจบชีวิตแทนเมื่อชายแก่พูดจบก็พร้อมรับความตายแบบไม่กลัวแต่ว่าเบนไม่ให้สิ่งที่มันต้องการเขาโยนเอกสารหลักฐานลงซึ่งเป็นข้อความที่ฮาร์วฟอร์ดสื่อสารกับไซรัสสั่งโจมตีเขาในเยอรมันก่อนประกาศอย่างผู้ชนะฉันไม่ต้องการลมหายใจเน่าๆของแกแต่ฉันจะพรากเกียรติยศและความภาคภูมิใจที่รับใช้ชาติมาทั้งชีวิตฉันจะส่งแกไปชดใช้กรรมในคุกฮาร์วฟอร์ดอึ้งพูดยั่วอารมณ์ให้ฆ่าเขาเสียดีกว่านี่แกเมาอะไรวะเอ็ดเวิร์ดแต่ชายหนุ่มไม่ใส่ใจเนื่องจากเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้วทันทีที่เขาเดินจากไปตำรวจก็มาถึงบ้านของฮาร์วฟอร์ดพร้อมหมายจับส่วนซิลหนุ่มเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ของหน่วยข่าวกรองเข้ามอบตัวโดยสมัครใจพร้อมหลักฐานประกอบเรื่องราวทั้งหมด2 เดือนต่อมาเบนหย่ากับภรรยาและเลือกใช้ชีวิตตามลำพังบนเรือแต่แล้วจู่ๆดัตช์เพื่อนเก่าก็แวะมาเยี่ยมครับชวนให้ร่วมงานกับหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดินของ CIA เบนได้ยินชื่อองค์กรก็ส่ายหน้าทันทีบอกว่าตนวางแผนล่องเรือไปทั่วโลกดัชแนะนำจากใจจริงที่นั่นไม่เหมือนกับที่อื่นๆหรอกนะมันคือโอกาสที่ดีอย่าแค่ใช้ชีวิตไปวันๆเลยนะเบนคนอย่างพวกเราเนี่ยเกิดมาเพื่อเผาโลกให้วอดเปิดทางให้อะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเบนนิ่งเงียบหันมองภาพถ่ายสมัยรับราชการทหารก่อนทบทวนทางเลือกครั้งสำคัญในเวลาต่อมาสุดท้ายเบนก็ตัดสินใจเข้ารับการสัมภาษณ์งานครับซึ่งรวมถึงการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จผู้สัมภาษณ์ก็ถามทุกอย่างอดีตซิลหนุ่มยอมรับว่าเป็นผู้สังหารอัลจาบุรีแกนนำกลุ่มไอซิสพร้อมยืนยันว่าชายผู้นี้ชั่วช้าไม่ต่างจากมะเร็งสมควรถูกกำจัดให้สิ้นซากเมื่อเจ้าหน้าที่ถามถึงความสามารถในการทำงานโดยปราศจากการควบคุมเบนตอบทันทีนั่นคือรูปแบบที่ผมต้องการสำหรับคำถามสุดท้ายแรงจูงใจในการเข้าร่วมหน่วยลับภาคพื้นดินทำไมถึงมาที่นี่เบนตอบด้วยความมั่นใจผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเป็นนักฆ่าในเงามืดให้กับ CIA ครับใครอยากรู้เรื่องราวเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ไปดูซีซั่นแรกได้เพราะนั่นคืออนาคตของเรื่องนี้ และนี่คือ The Terminal List Dark Wolf ดับมือสังหารหมาป่าทมิฬครับทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.6 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไปที่ 75%ฝั่งคนดู 80%ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Prime Video และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี